ได้ หนึ่งเข้ามาแล้วเนาะข่าวดีเรื่องบ้านก่อน
อ่ะข่าว บ้านใหม่
ล่าสุดเป็นมีการเข้าไปตรวจบ้าน
หลังใหญ่อลังการ
เป็นยังไงบ้างคะคุณลุก
ก็ เราตรวจบ้านแต่คลิปยังไม่ออกนะ
อ่ะ ออกไป
มัน
เอาคลิป
แล้ว
มีคลิปตดของไมค์ออกมาแล้วไง
อ๋ออันนั้นคือคลิปอ๋อใช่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 คลิปสด
ไม่คลิปตดคลิปตรวจบ้านครับ อย่าไปโฟกัสที่ตด คลิปตรวจบ้าน
<laughs> ค่ะก็เป็นบ้านเป็นบ้านเราแหละ
จ้ะ อืม
ใช่
เออ
ใช่ใช่ใช่
<laughs>
เป็นไงบ้างกับบ้านหลังนี้
ครับ
ก็ดีค่ะก็เหมือนเป็นน้ำพักน้ำแรงเนาะหนูน่าจะซื้อบ้านก่อนหน้านี้น่าจะ10 กว่าปีที่แล้วแล้วค่ะแล้วก็มาเป็นหลังนี้เลย
อันนี้คือตั้งใจแบบว่าใช้เป็นแบบว่าเป็นบ้านซื้อร่วมกันเลยหรือไง
ใช่ใช่เป็นศูนย์รวมกัน
เรือนหอ
ว่า
เรือนหอ
เรือนหอแล้วแหละ
อ๋อ
เฮ้ยแล้วไปตีเขาทำไม
อันนี้คือวางแผนกันมาหรือยังคะ ก่อนจะแบบ
เราวางแผนไหมนะไหม เราเหมือนไม่ได้วางแผน
มันเกิดขึ้นเร็วมาก
อ๋อรู้แล้วแล้วตอนแรกอะคือวางแผนว่าจะเป็นที่ของไม้ในการสร้างบ้านค่ะแต่ว่าเหมือนเราไปเจอที่นี่แล้วเรารู้สึกเราชอบ
อืม
ใช่
ใช่ก็น่าจะอยู่ประมาณสัก6 เดือนค่ะ6 เดือนที่ตัดสินใจ
เออ
6 7 8 เดือนประมาณเนี้ย
ประมาณนั้น
ครับ
ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อย100%แล้วยังของอยู่จากปลายทาง
ตอนนี้อยู่ในการตร
คือตอนนี้บ้านน่ะมีแล้วแต่ว่าตอนนี้กำลังตรวจบ้านอยู่ครับหา reflect
วจ มันตรวจอะไรนะคะ
พวกขอให้วิศวกรเขาเช็คเรื่องโครงสร้างเรื่องอะไร
ใช่แล้วก็ต้องเข้าไป build in ค่ะใช่
ใช่หลังจากนั้นก็ต้อง built in อีกประมาณ6-7 เดือน
อันนี้
มูลค่าเป็นยังไงคะบ้านหลังนี้
หลักเท่าไหร่
เพราะมันซื้อด้วยกันน่ะมันต้องร่วมกันมันต้องช่วยกัน
กี่หลัก
ก็คนละครึ่งเข้าโครงการคนละครึ่ง
โครงการก็คือ
ถึงร้อยนะ
ไม่ถึงค่ะไม่
ไม่ถึงครับ
ไม่ถึงหรอก แต่ก็หลักสิบ
หลายสิบล้านหรือก็หลักหลายสิบล้าน
หลักครึ่งร้อยแหละ
เพราะมันหลังใหญ่มาก
เจ็ด เจ็ดแบบยังไม่ได้แต่งค่ะ
70ยังไม่แต่ง
7 ล้าน
ฮะ
ไปหยอกหยอกหยอก
น้อยจัง
ยังไม่ได้ก้อนกรวดเลย ถ้านั้นหนูหารแค่3.5
70 ล้าน
ล้านนะ
เล่น
70นี่คือยังไม่รวมตกแต่งเพราะฉะนั้นสปอนเซอร์ลูกค้าลงได
ใช่ใช่ เข้าได้นะคะสปอนเซอร์เข้าได้นะคะ
้ เอ
ตอนขายของคือขายดังมาก
อ ไงล่ะ ขาดอะไรบ้างก็มีทุกอย่างเลย
ค่ะทุกอย่างเลยนะคะลูกค้าคือหนูจะทำคลิปให้ดีมากเลยนะคะ
เออ
ค่ะตั้งแต่ผ้าม่านนะคะแล้วก็ มีพี่ฝั่งนี้บอกว่าขายตั้งแต่ผ้าม่านเลยเหรอ
เอาทุกอย่างเลย
โซฟาเครื่องครัว
เอาหมดเลย
โซฟาเครื่องครัวได้หมดเลยค่ะหินอ่อนเข้าได
อ่า
้
บิวอินตรงจุดไหนได้หมด
ค่ะ
ได้
ได้หมดเลยที่มีแล้วอย่างเดียวคือคนข้างๆที่เหลือยังไม่มีอะไรเลย
เฮ้ย ปวดเกิน ปวดเกิน
แล้วทุกคลิปไม่ต้องมีกฎไหมคะ
หนูพี่เชื่อไหมมันไม่ใช่แค่กลิ่นคือมันไม่ใช่แค่เสียงมันคือกลิ่นด้วย
ไม่มีมันแล้วแต่ บ้าจะไปบอกทำไมอย่าพูดกัน
อ่ะเหรอไม่ต้องพูด
ไม่ต้องพูดรายละเอียด
เธอมันเผยแพร่ไปแล้วว่าสิไหม
เออ
กลิ่นคือแบบอ๋อห้ามพูดอีกห้ามพูด
ห้ามพูดห้ามพูด
ห้ามพูดห้ามพูดแต่เป็นเรื่องธรรมชาติ
เหรอ
อันนี้ไม่ห่วงหล่อเลยเหรอ
คือ
ใช่ครับ
ถามไหมดีกว่าคือวันนั้นคือมันเห็นบ้านแล้วมันรู้สึก
ครับพี่
ยังไง
ดีใจจนมันแบบมัน
มันตื้นตันอะลมตี
ลมมันตี
ใช่
ตื้นตันจนลมตี
ใช่จนมันแบบไม่มีทางออกอะมันมีแค่รูเดียวที่มันออกได้ตอนนั้นอะ
มันเอาไม่อยู่แล้วหรือไงเหรอ โอ้ย
ไม่ไหวอะ
จริงๆเขาตดทุกวันตดทั้งวันพี่
ใครก็ตดมันอยู่ที่จะมีเสียงหรือเปล่า
เออ
มันดังมากคือถ้าเกิดใครที่เป็นทีมงานทุกคนจะรู้ว่าไหมเป็นคนที่ตดตลอดเวลา
มันตื่นเต้นไง พูดทำไมเนี่ย
อ้าว
ไม่พูด
ถ้าพูดอีกนะ
ก็คือ อันนี้เราก็คือรับได้ใช่ไหมเพราะว่าเราชินแล้ว
หนูขออย่างเดียวว่าอย่ามีกลิ่นให้หนูหน่อยถ้ามีกลิ่นอ่ะต้องเอาไปตัวเองไปยืนอยู่แถวเครื่องฟอกอากาศ
เขาก็ตดเหมือนกัน
อ่า
เฮ้ยเรารับไม่ได้หรอ
หรือว่า
หนูซื้อเครื่องฟอกอากาศ2 ชั้นนะเขา
เออ
เออ
บอกว่าสำหรับสุนัขจริงๆไม่ใช่
ก็
เออ
สำหรับไหมหรอ
แต่สับไมตด
ไม่แล้วเรารับกลิ่นเราแฟนเราไม่ได้หรอ
เนี่ยตัวเหม็นเลย
พี่บางทีอะถ้าเวลาสักครั้งสองครั้งมันได้เนาะอาจจะวันละ5-6 ครั้งมันไม่ได้ไง
เขาบอกว่าดมยิ่งดมยิ่งความจำดีนะ
ว่า เขาบอกวันหนึ่งต้อง 10-20 ครั้ง30 ครั้งไง
นี่ไงวันละ10-20 ครั้ง
เขาบอกยิ่งดมยิ่งความจำดี
ใช่
หนูเคยได้เห็นข่าวว่า
ทุกวันนี้ที่เธอจำหมดได้เพราะไม่มี
ดมแล้วเสียชีวิตได้ด้วยอะ ที่สมองมันติดโรค
สมองตายเหรอ
อ๋อ
หรือว่าเป็นเทคนิคกระชับรักป่ะไหม
เออ
ถ้าตดบ่อยขนาดนี้เป็นเทคนิคอะไรหรือเปล่า
พี่ เราทะเลาะกันมาหลายรอบแล้วเรื่องเนี้ย
เออ
ก็ตด เคยได้ยินไหมกลิ่นปากเป็นเรื่องตลก
โอ๊ย
แล้วถ้ากินสดอ่ะ
เออ
เป็นเรื่องธรรมชาติ
อ๋อ
หรือว่างดกินขิงผัดลมอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ได้กินเลยตอนแรกแม่บ้านทำแล้วตอนหลังหนูบอกไม่ต้องมากินขิงบ้านเขาไป
อ่า
พอแม่บ้านก็ตดด้วย
กินบ้านตัวเอง
กลับมาเรื่องบ้านตกแต่งเรียบร้อยจะถึง100
ค่ะ
ล้านไหมเพราะนี่ก็70แล้วนะ
ตดแต่เรื่องตดกันเนี่ย
ถ้าสปอนเซอร์เข้าจะไม่ถึงค่ะ
ครับ
เออแต่ก็วางไว้ประมาณนั้นแล้วเนาะ
ก็วางไว้ค่ะ
เออได้เข้าอยู่เมื่อไหร่ฮะเรากะไว้แบบวางแผนเรา
หนูคิดว่าน่าจะ8 เดือนไหม
น่าจะประมาณ8 เดือนครับ
8 เดือนถึง1 ปีค่ะ
เออ
หรือต้องดูเลิกษ์ดูยามด้วย
หนูว่าไม่มีเลิกค่ะก็คือถ้าเสร็จ
อยากอยู่แล้วล่ะตอนนี้อยากเข้าไปอยู่แล้ว
เพราะอะไรเพราะผ่อนแล้ว
เพราะเริ่มผ่อนแล้ว
อ๋อรันแล้วไฟแนนซ์รันแล้ว
ไฟแนนซ์รันแล้วค่ะ
รันแล้วตอนนี้ ครับ
แล้วจะแบ่งกันยังไงคะชื่อเป็นชื่อคู่เลย
ตู้ดิ
เอาเหมือนยังไม่
จะตาเหลือกเพื่อ
เออ ชื่อจะเป็นชื่อคู่หรือว่าจะเป็น
คนใดคนหนึ่ง
ชื่อปุ๊กลุกคนเดียว
มันต้องเป็นชื่อเขาคนเดียวหรือปะมันตกลงแล้วไม่เป็นชื่อเขาด้วยชื่อเขาด้วย
เออ เออ อันนี้คือวางแผนขั้นแบบทำเป็นห้องมีห้องลูกห้องในเบบี
ห้องลูกด้วยเหรอ
เพื่ออนาคต
เออ
ไม่มีห้องลูกค่ะไม่มีลูกจริงจริง
จริงปะเนี่ย คือกะไว้ยังไงอนาคต
มีห้องนึงเป็นห้องคุณพ่อหนูแล้วก็มีห้องนึงเป็นห้องคุณแม่
เออ อ่า
ก็คือจะเป็นห้องที่ของห้องคุณแม่ก็จะเป็นแบบว่าถ้าญาติพี่น้องคือมาอยู่ก็คือเป็นห้องกว้างๆใหญ่ๆสามารถที่จะแบบนอนได้ประมาณ 4-5 คนเลย
อืมเราคู่เรากะว่าอนาคตไม่ได้อยากจะมีเบบี
ใช่
เลยเหรอ
ใช่
ทำไมอ่ะ
เพราะเดี๋ยวตอนนี้มีแล้ว3 คน
เออ
จริงๆแล้วเรื่องนี้ถ้าเกิดอะไรที่ทำให้เราเปลี่ยนใจได้ก็ไม่แน่นะอนาคต
อืม
ที่เหลืออยาก
หนูนึกภาพตัวเองไม่เป็นไม่เห็นเลยไม่เห็นเลยอ่ะ
เป็นแม่ไม่ออก
เขาเป็นแม่ที่สวยไง
มาอยากมีไหม มาอยากมีไหม
หรอ
ครับ อ๋อเขาบอกให้มองตรงกลางหน่อย
นึกภาพไม่ออกเลยอ่ะ นึกภาพแบบนึกไหมนึกภาพแล้วตัวเองเป็นพ่อลองทำท่า
ทำท่าพ่อ
ไม่ได้ไม่ได้
แล้วมาอยากมีไหม
แล้วมาอยากมี
ไม่เฉยๆครับ
อ๋อเฉยๆเหมือนกัน
คือตอนนี้ก็เลี้ยงลูกอยู่3 คนอยู่แล้ว
ทำลูกหม
ลูก
อ๋อลูกมา
า
หมา
เอาแสดงว่าคือจะแก่เป็นไปตายายสองคนอย่างนี้เหรอคะ
ใช่ จะไม่ให้ใครได้ใช้เงินเรา
เออ
หาก็ยากแล้วไม่ใช่คือจริงๆอันนี้ก็ดูแลหลานอยู่สองสามคน
เออ
ค่ะ
ใช่กว่าเด็กมันจะโตมาได้โหมันเหนื่อยมากครับพี่
อืม
กว่าจะส่งเรียนประถมมัธยมต้องมีความคาดหวังขนาดหลานเรายังร้องไห้เลยอ่ะแล้วถ้าเป็นลูกตัวเองอ่ะเราคิดแล้วเราก็แบบ
อืม คงร้องหนัก
เดี๋ยวค่อยคิดอีกทีหนึ่ง
อ่า
เอ
ใช่ส่งหลานให้จบก่อน
อก็ชิวๆสองคนไป
เอาเรื่องบ้านนิดนึงพอเป็นแฟนกันทะเลาะกันบ้างไหม ความคิดเห็นไม่ตรงกัน
เรื่องบ้านเหรอคะ
ไม่ค่อยนะไม่ค่อย
ใช่ต้องมี ค่อยกันบ้างไหม
จริงๆอ่ะยังไม่เกิดการทะเลาะเพราะว่ายังไม่ได้
ไม่มีโอกาสพูด
ลง
ไม้ยังไม่เนี่ยตั้งแต่มายืนอะไม้ยังไม่ได้พูดเลย
ไม่พูดเสียงดังมาก
จะอ้าปากเลย
ไม่พูดเสียงดังมากได้ยินปะ
อย่าง
ไม่มีโอกาสได้พูด
เมื่อกี้คือ
ความในใจ
ไม่แพ้เสียงแพ้เสียงใน
อ๋อเหรอ
แท้จริงนี่
หัว
แพ้เสียงแว่วเสียงแว่วเขาไม่
อ๋อ
เออ
ได้พูด
เหรอเมื่อกี้เขา
เขาไม่ได้พูดเมื่อกี้
เออ
เป็นเพียงความคิดของเธอ
หนูไม่ค่อยได้ยินคอมเมนต์จากเขาเลยนะคะจริงๆแล้ว
เออ
ใช่เขาไม่เคยพูด
หรือว่าเขาตามใจคนอื่นหรือเปล่ายังไงก็ได้ก็เลยไม่ทะเลาะกันเลย
อะไรใจทำไม
บ้าน
ไม่หายใจหายใจปกติ
ค่อนข้างเอาจริงๆไหมค่อนข้างที่จะ น่ารักแหละก็คือแบบว่าเยปุ๊กอยากได้อะไรถ้าไม่ใช่เรื่องที่เขาแบบซีเรียสจริงๆอะค่ะเขาก็จะแบบงั้นก็เอาตามนี้อะไรเงี้ยแต่ว่าอาจจะสไตล์ของบ้านรูปแบบคล้ายๆกันคือเหมือนอย่างบ้านนะคะคือจริงๆโครงการมันเยอะมากแต่ว่าโครงการเนี้ย หนูไม่ชอบบ้านที่มันมีความแบบว่าเหมือนโอ่อ่าจนเกินไปแบบมันดูเหมือนคฤหาสน์อะไรเงี้ยหนูจะรู้สึกว่าถ้าเราอยู่กันแค่สองคนแล้วมันดูน่ากลัวไปหรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะแต่บ้านอันนี้มันเป็นความรู้สึกที่ว่า
อืม
ร้อน
มันอบอุ่นอะไรเงี้ยก็เลยแบบว่า มีความสุข
เกินไป
ได้ค่ะม้ายังได้อยู่ค่ะม้ายังได้อยู่ค่ะไม่เป็นไร
กี่นาที
ได้อยู่ค่ะม้า ค่ะ
ค่ะเลยค่ะ
ค่ะก็คือเหมือนเราอ่ะก็รู้สึกว่าสไตล์ของบ้านอ่ะชอบเหมือนกันค่ะแล้วก็เหมือนการตกแต่งหรืออะไรเงี้ยคือคุณแม่เขาก็จะเป็นเหมือนสไตล์คล้ายๆกันคือมีความแบบว่าเหมือนแบบเขาเรียกว่าอะไรนะไหม ดีไซน์มันจะแบบเรียบๆหน่อยเนาะ
ไม่งั้นเดี๋ยวมาไม่สบายงั้นเดี๋ยวบอกเกิดหินข่าวดีไว้ ข่าวดีไง
อ๋อ
หิน
อะไรอ่ะ
อะไรวะ
อะไรอ่ะไหม
ไม้ส่งสัญญาณ
หินไม่หินหินเฉย โอเคต่อครับ
อ่ะต่อเอาเรื่องอื่นเลย
อ่ะ
โอเคอ่ะ
อ่ะขอดราม่าได้ไหมถ้างั้นอ่ะเพราะว่าเวลาเหลือน้อยแล้วดราม่า
ได้เลยอ่ะ
ครับผม
ล่าสุดลูกหนูอยาก
ที่เราน้อยอกน้อยใจ
เออน้อยอกน้อยใจแล้ว
ไลฟ์ฟิลจนถึงขั้นแบบจะไม่
ใจดีเหรอ
ยอมแบบถล่มอะไรอย่างเงี้ยค่ะยังไงบ้าง
ไลฟ์อีกแล้ว
ก็คือจริงๆแล้วว่าความรู้สึกมันคือตอนแรกค่ะคือหนูว่าพูดตรงๆว่าเรามีความรู้สึกสนุก
อืม
แล้วก็เราอ่ะชอบ entertain แฟนคลับในช่องเรา ด้วยความสนุกประมาณอย่างเงี้ยเป็นเรื่องปกติแต่ว่าเราอ่ะอาจจะบางทีเราอาจจะลืมนึกไปว่าแฟนคลับของแต่ละช่องมีความชอบแตกต่างกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เป็นจุดที่ทำให้เติบโตขึ้นแล้วก็เรียนรู้ว่าเหมือนด้วยความที่เราอาจจะเป็นคนที่ไม่ได้คิดอะไรซับซ้อน
อืม
แล้วเราอยากสนุกแบบไหนเรารู้สึกว่ามันคือ สนุกความสนุกมันน่าจะเป็นเรื่องดีเราก็เลยลืมคิดไปว่าเฮ้ยมันมีความพอดีของแต่ละช่องอยู่อันนี้ก็เรียนรู้ในเรื่องนี้แต่ถามว่าจุดแรกก็คือมันเป็นความรู้สึกเสียใจที่ว่าเหมือนเจตนาของเราอ่ะมันค่อนข้างที่จะบริสุทธิ์มากๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่า feedback หลังจากนั้นมันมีความรู้สึกที่ทำให้เรารู้สึกว่าเหมือนเราไปอ่ะฆ่าคนตายเอาอย่างนี้ละกันมันดูเป็นเรื่องใหญ่ขนาดนั้นอะไรเงี้ยเราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยมันแล้วสิ่งที่รู้สึกแย่ที่สุดคือเราอ่ะรู้สึกว่า คือมันจะมีคอมเมนต์ที่เหมือนประมาณว่าหนูอ่ะไปทำให้น้องเจนนี่อ่ะกับน้องยิวอ่ะเขาไม่โอเคหรือเปล่าเราก็เลยมาคุยกันว่าเฮ้ยมันจริงไหมมันจริงไหมอะไรเงี้ยค่ะ คือมันเหมือนเราอ่ะไปรบกวนเจ้าของพื้นที่ละกันแต่หลังจากที่ได้คุยหรือว่าได้ไลฟ์สดไปอะค่ะหนูก็สบายใจมากๆแบบ แล้วรู้เลยว่าจริงๆแล้วว่าท่ามกลางปัญหาที่เราคิดว่ามันมีหลายคนที่ไม่เข้าใจอะค่ะแต่ยังมีกลุ่มคนอีกมากๆที่รักแล้วก็ ตอนแรกอะพูดเลยนะว่าจะไม่พูดเสียงดังอีกแล้วเสีย self ไปเลย แต่พอคนเข้ามาแล้วยังชื่นชมในสิ่งที่เราเป็นในมุมที่เรา ไม่ได้ทำร้ายใครอะค่ะก็รู้สึกว่าหนูอะอยากจะกลับมาสร้างเสียงหัวเราะแล้วก็รอยยิ้มให้คนอีกครั้งนึงแต่อาจจะอยู่ในพื้นที่ของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือการไปพื้นที่ของคนอื่นก็ยังอย่างที่บอกว่าก็เรียนรู้และเติบโตขึ้นจริงๆแล้วก็ขอบคุณมากๆค่ะสำหรับแฟนคลับที่น่ารักมากๆหนูอะเห็นเกือบจะทุกอันตอนไลฟ์สดแต่ว่าสัมผัสได้จริงๆว่าหนูโชคดีจริงๆที่หนูได้มาอยู่ในการเป็นนักแสดงที่ทำให้คนเวลาที่เราทุกข์อะค่ะเราทุกข์แรงมากเพราะว่าเราเห็นเสียงเยอะมากแต่เวลาที่เรามีความสุขหรือเรามีกำลังใจอะเราก็ได้เยอะเช่นเดียวกันก็ขอบคุณแฟนคลับมากๆจริงๆขอบคุณมากๆเลยค่ะที่รักแล้วก็สนับสนุนในทุกๆอย่างและถึงแม้บางครั้งเราอาจจะไม่ได้น่ารักตลอด 24 ชั่วโมงหรือมีบางมุมที่เราอาจจะไม่ได้ perfect สำหรับใครขอบคุณที่ในวันที่เราอาจจะไม่ได้ perfect แต่ก็ยังเป็นกลุ่มคนที่รักแล้วก็สนับสนุนเราหนูก็ครั้งนี้เป็นครั้งที่ทำให้รู้ว่าหนูไม่ค่อยมีประเด็นดราม่าถ้าที่หนูเป็นคนระมัดระวังตัวมากเพราะตอนเด็กๆเราเจอมาเยอะแต่พอครั้งนี้ค่ะทำให้เรารู้ว่ายังมีคนอีกมากมายที่รักเราสนับสนุนเราหนูเริ่มมาไลฟ์สดอะก็ไม่เคยรู้ว่ามีคนที่ หนูเห็นแหละว่าคน 5,000 คนดูหนูอยู่ 7,000 คนดูหนูอยู่แต่หนูไม่เคยรู้เลยว่ามีคนรักในการไลฟ์สดของเราขนาดนี้จนกระทั่งมันเจอปัญหาเนาะไหมมันทำให้เรารู้ว่า เฮ้ยจริงๆคนก็ชอบเสียงหัวเราะของเรานะคนก็ยังชอบให้เรา entertain อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ขอบคุณมากๆเลยค่ะก็หนูก็จะพัฒนาทุกๆงานแบบนี้ตลอดไปสิ่งไหนที่ เป็นสิ่งที่หนูต้องพัฒนาและเติบโตขึ้นและปรับปรุงตัวเองหนูยินดีน้อมรับแล้วก็จะพัฒนาต่อไปจะระแวดระวังแล้วก็รอบคอบมากขึ้นในการที่เราจะทำสิ่งใดก็ตามแต่ขอยืนยันว่าก็จะมีความสุขในสิ่งที่ตัวเองทำแบบนี้ตลอดไปค่ะแล้วก็ขอบคุณแฟนๆที่แบบสนับสนุนแล้วก็ support มากๆ
แสดงว่าก่อนหน้านี้ที่บอกว่าจะไม่กล้าไลฟ์กับเจนนี่แล้วจะไม่ไลฟ์แล้ว
หนูจะไม่ไลฟ์ของตัวเองด้วยเลยเพราะหนูรู้สึกว่าอ้าวเจตนาในการไลฟ์อะค่ะหนูไม่ได้คิดหนูไม่ได้เงินเยอะจากการไลฟ์สดแต่ว่าหนูรู้สึกว่าหนูว่าไม่มีอีเวนต์มันไม่ได้เหมือนเดิม
ใช่
หนูว่าได้เงินจากการรีวิวสินค้าเยอะค่ะหมายถึงว่าไม่ได้มีปัญหาในเรื่องการเงินแต่การไลฟ์สดของหนูทำให้หนูได้เจอแฟนคลับที่หนูไม่มีโอกาสได้เจอ หนูก็เลยบอกไมค์ว่าเฮ้ยไมค์มันสนุกดีนะเว้ยเราได้มาเจอแฟนคลับต่างจังหวัดหรือว่า
คือเราอะอยากทำให้เขาอะมีความสุขแหละเราก็เลยแบบพยายาม entertain อะไรเงี้ย
แล้วคนดู300,000 คนเรารู้สึกว่า
โอ้ยตื่นเต้นว่ะ
entertain เต็มที่เลยอะไรอย่างงี้จอยให้เต็มที่เลยเพราะว่าแฟนเราคิดว่าแฟนๆเหล่านี้คือ
ไปเลยลุยเลย
เราอยากให้เขามีความสุขและสนุกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไลฟ์กับเจนนี่นี่เป็นครั้งแรกในชีวิตของเราไหมหรือว่า
ที่ไลฟ์นอกสถานที่ค่ะ
อืม
ใช่ส่วนที่ไลฟ์กับไลฟ์คนอื่นละกันที่ผ่านมาหนูมีไลฟ์นอกสถานที่แต่เป็นไลฟ์ช่องทางตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
หลายๆคนก็เรียกว่ากำลังใจมันกลับมาใช่ไหมว่าจะกลับมาไลฟ์ได้อีก
ที่ถึงขั้นบอกเสีย self เลยตอนนี้คุณกลับมาได้แล้ว
ตอนนี้ หนูคิดว่าอาจจะประมาณสัก90ค่ะสัก10อาจจะเป็นเหมือนช่วงตกผลึกว่าจริงๆแล้วอะสิ่งไหนที่เราต้องปรับจริงๆคือมันมีทั้งคอมเมนต์ที่อาจจะต้องปรับจริงๆหรือบางอันมันอาจจะเอ้ยอันนี้เราต้องชั่งน้ำหนักมีส่วนที่ยังต้องชั่งน้ำหนักอยู่แต่ว่าก็น้อมรับค่ะทุกความเห็นแล้วก็น้อมรับทุกความรักด้วยค่ะ
แล้วเรื่องกฎเราก็จะระวังมากขึ้นใช่ไหมเรียนรู้ว่าอันไหนได้ไม่ได้เหมือนบัตรประชาชนอะไรที่เราไม่ได้เราไม่ทราบ
คือแน่นอนอ่ะหนูว่าพูดจริงนะคะคือคนที่เป็นลูกค้าหนูทุกคนอ่ะ เขาไม่ได้นึกถึงประเด็นนี้เลยมันมีหลายคนนะคะที่ไลฟ์สดแล้วอาจจะไม่ได้รู้เรื่องของกฎแบบ 100% หนูเพิ่งไลฟ์สดประมาณไม่เกิน30วัน
อืม
ไม่เกิน30ไม่เกิน1เดือนนะคะในช่วงเวลาของการไลฟ์สดเพราะฉะนั้นอาจจะมีบางอันที่เรารู้เรื่องกฎและบางอันที่ไม่รู้เรื่องกฎ
ประมาณ 8-9
ก็เลยคิดว่ามัน ถามว่ามันทำให้เราเรียนรู้ขึ้นไหมเรียนรู้ขึ้นมากเช่นเรื่องบัตรประชาชนเช่นเรื่อง การปักตะกร้าหรือก็ตามแต่
หรือคำพูดบางคำพูด
หรือบางพูดคำพูดที่มันเป็นแบบว่าใช่
ต้องห้าม
คำต้องห้าม ก็หนูเอาจริงๆอ่ะหนูว่าน้องเขาคือจริงๆมันมีการคุยกันหลังบ้านตลอดค่ะ
เล่าให้ฟังถึงบรรยากาศวันนั้นเด็กมันสนุกมากเลยมันไม่มีปัญหาเลย
ใช่ ใช่ใช่จริงๆอ่ะหนูว่าตัวน้องเจนนี่ค่อนข้าง professional แล้วก็น่ารักมากค่ะคือการที่เราได้จอยกันได้มารู้จักกันได้มา เปิดแผงน้องได้เปิดแผงเราได้มาเจอเราอ่ะหนูว่ามันเป็นเรื่องดีๆมากๆแต่ว่าโอเคในปัญหาที่มันเกิดขึ้นอ่ะเราก็เรียนรู้แล้วก็เติบโตไป
แล้วตอนไลฟ์ของเราทำให้เราเกรงไหมอะคะพอเราเกิดปัญหา
ไม่มันเป็นพื้นที่แล้วเดี๋ยวหนูจะเสียงดังเลย
ถ้าอยู่ช่องเรา
หนูจะเสียงดังนะมันเป็นช่องของหนูหนูขออนุญาต
มันเต็มที่อยู่แล้ว ต้องอย่างนี้
เออ
เสียงดัง
เฮ้ยแต่ว่าแต่ละพูดเรื่องแผลในใจเราเคลียร์ได้ใช่ไหม
ค่ะ
อะไรนะคะ
เรื่องแผลในใจอะไรอย่างเงี้ย
หนูอะพอหนูเข้าตอนแรกหนูรู้สึกแย่มากแต่หลังจากที่หนูไลฟ์อะค่ะหนูรู้สึกว่าหนูมีแฟนคลับที่รักหนูมากเลยอะแล้วหนูก็แค่เรียนรู้ว่าโอเคบางเรื่องเราต้องเติบโตนะรู้เรื่องนี้เราต้องรอบคอบกว่านี้นะอะไรเงี้ยค่ะแล้วหนูก็คือจบในส่วนนั้นแหละส่วนที่เหลือหนูก็คิดว่าหนูควรจะกลับมามีความสุขแล้วก็สนุกเหมือนกับเจตนาที่ว่าเราไลฟ์สดอะเราอะต้องทำหนูต้องขายของให้ลูกค้าเพราะลูกค้าจ่ายเงินให้หนูหนูจะต้องเต็มที่กับลูกค้าแต่ในทางกลับกันหนูก็ต้องให้ความสุขแฟนๆและทางกลับกันสิ่งที่หนูต้องเรียนรู้คือ หนูต้องรอบคอบในพื้นที่ของคนอื่นแต่ในพื้นที่ของตัวหนูเองมันเป็นสิทธิของตัวหนูเองที่หนูอยากจะมีความสุขแบบ unlimit อย่างไรก็ได้เพราะว่าแฟนคลับของหนูเข้าใจในสิ่งที่หนูกับไมค์เป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เต็มที่
แต่เจนนี่อยากให้เรากลับไปอีกนะ
นะคะ
อยากให้กลับไปไลฟ์อีก
ลูกค้าจ้างได้แต่คิดแพงมากค่ะ
โอ้โห
เอ
เท่าไหร่เท่าไหร่
พูดไป
โอ้โหเห
เท่าไหร่
ก็พูดไป
รอ
แรงเท่าไหร่
เผื่อมีคนกู้
คิดว่าจริงๆขี้เกียจเจ็บหัวใจมัน
อ่
อ๋อ
คือความไปมันไม่คุ้มเอางี้
า เออ
คือถ้าเราโดนดราม่าเอาจริงๆอะถ้าพี่ๆรู้จักหนูอะพี่ๆรู้อยู่แล้วแหละหนูอยู่วงการมาหนูช่วงแรกๆจะเจอกระหน่ำมากแล้วหลังจากนั้นหนูหายเลยเพราะหนูอะไม่ได้มีความสุข หลายๆคนจะบอกเฮ้ยหิวแสงแต่ไม่เอาค่ะไม่เอาแบบมันไม่ได้สร้างความสุขแล้วก็ไม่ได้สร้างเงินทองคือหนูไม่ต้องอยู่ได้ไม่ต้องฮิวตัวเองด้วยแต่ว่าถ้าหนูไปแล้วมันมีแฟนคลับที่รักหนูแม้ไม่ใช่เรื่องของเงินแต่อยากเห็นหนูกลับไป shining แบบมีความสุขหนูจะไปค่ะแต่ถ้าให้หนูไปแล้วหนูจะต้องเจออะไรที่ดราม่าหนูคิดว่าหนูไม่ได้คิดซับซ้อนและหนูคิดว่าหนูรอบคอบไม่เพียงพอหรอกถ้าจะเอาว่าให้ทุกคนรักหนูหนูคิดว่าหนูอาจจะยังค่ะ
โอเคขอบคุณค่
เลิศ
ขอบคุณน
ะ
เลิศ
ถ่า
ะ
ขอบคุณคร
ยรูปถ่ายรูป
ั บ
ยินเจอหน่อยนะ
ไม่มีอะไรจะพูด
ไม่มีกูไม่มีอะไรพูดเลย
ไม่ไม่พูดเลย
ไม่ได้พูดเลย
นะ
ไม่เข้าไม่ทันเนี่ยปุ๊บก็ไม่หยุดพูดเลย
โอ้โห
ไม่กำลังจะอ้าปาก
ถ่ายรูปถ่ายรูป
ไม่
ลมเต็มท้องนี่ปวดตดอีกแล้ว
มายืนอยู่ไหม